สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทาง ครับผม สวัสดีอีกรอบ คำขวัญประจำจังหวัดสระบุรีครับผม อ่ะมื้อนี้จีนอนทัวร์มาหลังจากที่โทรศัพท์พังไปครับ บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายเลยครับผม มาเช้านี่ก็มาลืองานลือการกันเลยครับนี่ กำลังขมักเขม้นเพิ่งไปถอดกันมา เพิ่งไปเฮ็ดเพิ่งไปถอดกันมาครับผม เอาว่ากันไปครับ เบิ่งไปตามเนื้อเรื่องท้องเรื่องเลยครับผมโอ้เดี๋ยวก่อนอ่ายังบ่ทันได้ขอบคุณ มิตรรักแฟนเพลงมิตรรัก เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามช่อง YouTube ของจีนออนทัวร์ครับผมเอาติดตามกันได้เลยครับผม มือใหม่เว้ยมือใหม่ให้มองระดับ จับไหมขยายออกเห็นไหมเหล็กที่เขาตัดตะกี้น่ะ เห็นไหม เต็มมือเลย เอาหน่อย อ่า วางหงายขึ้น ลากวางเอ
เอานี่ใส่ก่อนข้างนึงก่อน เอาได้ใส่ก่อน เออเอาก่อนเอาออกก่อนเออ ออกมายังออกข้างนึงก่อน เออเอาออกข้างนึงก่อนเออแล้วเออแล้วก็จับ ข้างมือ เอาวางไว้เหลี่ยมบนเนี่ยเหลี่ยมบนเหลี่ยมบน อ่าอ่าอ่า ใส่ใส่ เออ แล้วเอาเหล็กใส่ ใส่ขา วางใส่ขาเลย เออ ได้ไหม เอาไป เออ ค่อยๆ ค่อยดูว่ามันกรอบหรือไม่กรอบ ได้อยู่ได้ความอยู่ได้ความอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน ไม่ออก ขึ้นแล้ว เออ อะไร อะไร